เชิญครับขอเสียงตบมืออีกรอบครับ ขอบคุณครับ ที่การมอบนี่ กล้องไม่เอ่ย ขอบคุณครับเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ใส่ซอง
ซอง
อ่าอันต่อไปค่ะ อันต่อไปพี่ลูกปลาตอนน้องกั้งประกวดเดอะสตาร์ค่ะ
เอาวีคลูกทุ่งก่อนแล้วกัน
เอาวีลูกทุ่งเลยค่ะ ราคาเริ่มที่เท่าไหร่ดีคะ
เริ่มที่เท่าไหร่ดีคะ
เก้าสิบเก้าบาทค่ะ เก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ขอบคุณครับอ่า
เก้าสิบเก้าบาทค่ะ เท่าไหร่นะคะ
สองพัน
สองพันค่ะ โอ้โห ราคาพุ่งเร็วมากค่ะ จากเก้าสิบเก้าบาทไปสองพัน เท่าไหร่คะ
เป็นหัวใจข้าง
สามพันค่ะ สามพันค่ะ
สามพัน
มีใครให้มากกว่าสามพันไหมคะ ชูหัวใจได้เลยนะคะ มีใครไหมคะ สามพันค่ะ
อ่ะเราเริ่มนับเลยแล้วกัน
สามพันครั้งที่
สามพันครั้งที่หนึ่งครับ
ค่ะ สามพันครั้งที่สองนะคะ
อ่ามีมีด้านนู้นกันนะครับ
เท่าไหร่คะ สามพันเก้าค่ะ
สามพันเก้า
อืม
สามพันเก้าร้อยหนึ่งบาทไม่ใช่
สามพันเก้า ได้นะคะ ได้นะคะ
ได้ถ้าอยากเล่นเล่นได้ครับแต่จบที่ใครนี่ไม่แน่ใจแล้วนะ
ได้นะคะ
สามพันเก้าร้อยหนึ่งบาทครับสามพันเก้าร้อยสองบาทครับอย่างงี้
งั้นตอนนี้สามพันเก้าครั้งที่หนึ่งนะคะ สามพันเก้าครั้งที่สอง สามพันเก้าครั้งที่สามค่ะ ขายค่ะ
อ่า
เอามีใครคะ
เจ็ดพัน
เจ็ดพันค่ะ โอ้โห
อุ้ยกระโดดอะ
โอ้โห เจ็ดพัน เจ็ดพันเจ็ดพันครั้งที่สามเลยได้ไหมคะ
ครับผม
กลัวเปลี่ยนใจ
ได้ครับอันที่สามเลยก็ได้
<laughs> พิธีกรกลัวเปลี่ยนใจค่ะ
ครับผม
อ่าได้ค่ะ ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เย
ขอบคุณมาก
้